เฮลโลก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็อยู่กันในเกม The Amazing Spider-Man นะครับผมนะ ภาคนี้เป็นภาคสองครับผม The Amazing Spider-Man ภาคสองครับผมนะ จริงๆผมก็ได้เล่นไปสักนิดนึงแล้วแหละ แต่เดี๋ยวมาเล่นใหม่ก็ได้ครับผมมา โอเคครับผม นี่เลือกระดับความยาก เอาเป็นแบบยากสุดๆเลยซูเปอร์ฮีโร่ครับผมมา ลุยเลย อ่า อืม ช่วงนี้แบบผมชอบสไปเดอร์แมนขึ้นมาเลย จริงๆก็ชอบอยู่แล้วแหละ จริงๆปัจจุบันนี้มีภาคใหม่ออกมาแล้วนะครับผมเนาะ เป็นภาค Miles Morales ครับผมนะ แต่ผม ไม่มีปัญญาเล่นหรอกครับ มันอยู่ใน พี เอส ห้า ครับ ที่นี่เมืองนิวยอร์กนะครับผมนะ เดี๋ยวปีเตอร์พาร์เกอร์
Hey, somebody stop that
เฮ้ยใครก็ได้หยุดไอ้คนนั้นให้ที เฮ้ยไอ้หนู ไม่ช่วยฉันหน่อยเหรอ
Problem.
นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉันนี่ Oh what the fuck <laughs> เมื่อกี้มันกวนตีนกูก่อนนะไอ้อ้วน เหมือนในหนังเลยครับผมนะ
Doesn't take much to get from where you are to where I am.
ดับเบิลยู เอ เอส ดีเดินครับผม เหมือนในหนังเลยนะครับผมนะ ในหนังนี่ ปีเตอร์จะไปขอน้ำมะใช่ป่าวะ ไปขอของกินแล้วไอ้อ้วนนี่ไม่ให้ เจ้าของร้านไม่ให้ครับผม แล้วทีนี้มีมีโจรมา มาปล้นร้าน จะขอให้ปีเตอร์ช่วย ปีเตอร์ก็เลยไม่ช่วยครับผม นะฮะ ตอนนี้เราก็เดินเก๊กไปครับผม เดินเก๊กไปข้างหน้า เจ็ดสิบเมตรครับผม
People who obey the law, that's who.
เฮ้ย อะไรกัน
Better check that out.
ผมต้องเดินไปดูหน่อยแล้ว ผมจะแปลเท่าที่ผมแปลได้นะครับผมนะ
Uncle Ben!
เอาลุงเบนนี่ โอ้
Uncle Ben!
ลุงเบน ปีเตอร์
Call an ambulance!
เรียกรถพยาบาลให้หน่อย ลุงเบน ปีเตอร์อ่ะฮะ ใครก็ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยลุงเบนผมด้วย ลุงเบน ลุงเบนลุกขึ้นมา ลุงเบน ตื่นสิ ลุงเบน Come on
Uncle Ben was my rock in a world where I couldn't count on anything.
ลุงเบนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของผม
A world where my parents disappeared.
ชีวิตที่ไม่มีพ่อแม่นั้น
Where a genetically modified spider bite turned me into something
<laughs> อะไรวะ
new.
แมงมุม ดัดแปลงพันธุกรรมเหรอ
But now, Uncle Ben was gone.
ลุงเบนจากไปแล้วครับผม
For his memory, for Aunt May, to make up for not stopping his killer when I should have,
สำหรับความทรงจำ เพื่อป้าเมย์ และเพื่อ หยุด
I had to become a man.
ฆาตกรคนนั้น ผมจึงต้องกลายเป็นสไปเดอร์แมน
Spider-Man. And I've done some good, put away a lot of bad guys.
ซึ่งมันก็ดีขึ้นนะ
But I haven't found the man who killed Uncle Ben.
แต่ผมหาคนที่ฆ่าลุงเบนไม่เจอเลย
Just one more empty space in a life full of them.
อ๋อ เริ่มเข้มข้นแล้วครับผม น่าที่ไหนวะเนี่ย บางทีผมก็ไม่รู้นะว่าสถานีนี้พวกนี้มันคืออะไรอ่ะ
The man who killed Uncle Ben is out there somewhere.
คนที่ฆ่าลุงเบนนั้นไปอยู่ที่ไหนกันนะ
I will find him.
และฉันต้องหามัน สองปีต่อมา
I'll never stop looking for Uncle Ben's killer.
ผมไม่เคยที่จะหยุดหาคนที่ฆ่าลุงเบนเลย
Never.
ไม่เคยเลย โอ้ขยับไม่ได้ อ๋อ มันให้นี่นี่หว่า มันจะสอน มันจะสอน วู้ฮู้ โยโฮเอาเจอกูเล่นไปแล้ว โอ้ยยะ โย คลิกซ้ายคลิกขวาเพื่อเป็นการปล่อยใยนะครับผม กดชิปด้วย เอ้า คลิกขวาก็จะปล่อยใยทางขวานะครับผม คลิกซ้ายก็จะปล่อยไปทางซ้าย อ๋อน่อ โคตรเท่เลยครับผมจะฮู้ วู้ฮู้ เกิดอะไรขึ้น
That fits the description of the guy who shot Uncle Ben.
ผู้ชายใส่แว่น ดำ
I better check it out.
นี่จะเป็นคนที่ฆ่าลุงเบนเนาะ โอเค ไปตรงจุดสีส้มๆแล้วครับผม เอาจะฮู้เอาจะฮู้
Hey, Larry, these guns are heavy.
เฮ้ย really
How about a hand?
ไอ้ปืนนี่มัน หนักโคตรๆเลย
I set this gig up. That makes me the boss and you the hired help.
ช่างมาเถอะ พวก ฉันเป็นบอสนะ
So shut up and put some effort into it.
พวกแก เป็นแค่ลูกน้อง กระจอกกระจอก เพราะฉะนั้นหุบปากแล้วทำต่อไปซะ
The ringleader looks like the guy who killed Uncle Ben.
เฮ้ย ไอ้หัวโจกนี่มันเหมือนคนที่ฆ่าลุงเบนเลย
But I'm not sure. I need to get some pictures of him.
แต่ฉันไม่ชัวร์ว่ะ ขอถ่ายรูป สักหน่อยสิ
Let's get a good look at this guy's ugly face.
นี่ ดูดีไหมล่ะมึง
That's not who I'm after. I've got a bad feeling.
เฮ้ย ฉันรู้สึกไม่ดีเลย โอ้ my god อะไรวะ จะฮู้
Glad I trusted my instincts.
ฉันเชื่อในสัญชาตญาณของฉันสไปเดอร์แมน ฆ่ามัน ย่ออ้าวต่อยไม่ได้เฮีย อ๋อ ให้หลบก่อน อ๋อย่อ ย่อคลิกขวาหลบนะครับผม ย่อ อาจจะฮู้
You're starting to get predictable.
ตีนกา นี่กระโดดหมด หลบ นี่ตีนกา ต่อยได้ยัง ย่อ หลบ ย่อ ต่อยได้แล้วครับผม คลิกซ้ายต่อยอุ้ย คลิกขวาหลบ ย่อ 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 ชั่วจู้ย่อย่อย่ออาจจะ ฮู้ย่
Not gonna happen.
อย่อนี่นะตีไม่ กิน
So I'm showing off.
ย่อโอ้ยเจ้านี้จะต่อยกูเหรอมาข้างหลังเฮ้ยไม่ได้นะ มาหลบอยู่ท่าเดียววะ
No way.
นี่ตีนกากับหลังนี่นี่สะบัดตีน นี่โอ้โหดูเดือดนี่ นี่ นี่เกี่ยวคอนี่เฮอริเคนลาน่า เย่เย่
You're gonna pay for what you've done, Spider-Man!
แกต้องชดใช้กับสิ่งที่แกทำลงไปไอ้สไปเดอร์แมน Web shoot
Sorry,
อ๋อ
webbing in your way.
ยิงใหญ่ครับผม เรามันจะเหนืดนี่นี่
Maybe pretend you know what
นี่
you're doing?
signature อ๋อ กด F นี่ก็คือการ finisher อีกแบบนะครับผมนะ
That was fun. Let's do it again.
นอกจากจะยิง web shooter แล้วก็เป็นการ finisher
Down! Come on, get me down from here!
ปล่อยฉันลงไปเดี๋ยวนี้นะ
Quiet. Let me see your hands.
เงียบปาก ฉันขอดูแขนหน่อยนะ
Huh. It's your lucky night.
ฮ่า
You're not the guy I'm after.
โชค ดีนะที่นายไม่ใช่คนนั้น
Unless you had a tattoo.
ไม่หรือว่านายลบ
No, man, no, no, no.
รอยสักออกไป
I'm, I'm afraid of needles and heights.
เน่อเน่อ
So how about let me down, huh?
Relax, you're fine.
ทำตัวให้สบาย ซะ
This whole webbing dissolves, but, you know, the cops will
So,
ยายนี่เดี๋ยว มันก็ละลายไปเองแหละ
find you by then.
what do you
Probably.
แต่ตำรวจก็น่าจะมา
want?
ละ
Maybe I can help you find who you're looking for. Just, just put me on the ground, yeah?
I guess the jails all have the same fashion magazines, because there sure are a lot of criminals who look like you.
อ่า พูดอะไรวะ
Huh?
บางทีผมก็ แปลไม่รู้เรื่องนะครับผมนะ
I'm trying to find this one.
Yeah,
แกเคยเห็นไอ้คนนี้ไหม
yeah, I, I seen that guy.
เย่ๆผมกูเคย
He sells guns to my boss, Herman Schultz.
เห็น มันเคยขายของให้บอสฉัน
Lying will not improve my mood.
Yeah, I swear.
แต่แกโกหกแล้วก็ฉันจะ อารมณ์ไม่ดีโคตรๆเลยนะ
I swear, Mister Schultz is doing a deal right now.
ฉัน สาบานได้ เ ขาชื่อมิสเตอร์โช
Like, I, I don't know if it's with him, but he's buying enough firepower to take on an army, man.
แต่ ฉันไม่รู้ว่า
Army?
เอออะไร วะ
Which army?
The, the Russians, man. They arm up, we arm up.
รัสเซียเหรอ ทหารรัสเซียเหรอ
Scary times, man. You, you gotta be ready for anything. You know what I'm talking about?
อ๋อพวกมันน่า
Tell me where to find Schultz, okay?
กลัว
Maybe I'll upgrade your accommodations to, uh...
บอกมาหน่อยสิว่าไอ้ฉันจะไปหาไอ้เช้านั้นได้ที่ไหน
Huh? What do you say? Sounds pretty cush.
Yeah, that's good.
เออเออเอออะไรวะ
Huh? Huh? Got a deal?
โอ้ยขออภัยครับผมเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูเมาวะเนี่ยไอสัตว์ กด E เพื่อเป็นการพุ่ง อ๋อน่อ W คืออ๋อไปต่อได้ โคตรเท่ครับผม ย่อ เดี๋ยวมันอยู่มันจะวิ่งเลยอ๋อ ย่อ แบบนี้น่าจะเร็วกว่าใช้ยายไต่ไปนะ
Gotta head to that construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy.
ย่อ ย่อ เอ้า โอ้โอ้ขึ้นไปข้างบนสิ
Snap! Now that the cops cracked down, every crew in the city's running low on guns.
โจร ครับผมสองกลุ่ม อื
This'll give us a hell of an advantage.
มอะไรวะ
You mean us? Surrender the guns and maybe you live. Come get 'em, punks!
ยอมแพ้เหรอ
How about I take the guns? I don't think you guys are qualified to use them responsibly.
อื ม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจหมด ถ้าเรากดทีครับผมอ๋อเพื่อเป็นการสแกน
These are ours now!
มี มีสามกล่องครับผมนะ อีครั้ง อ๋อ เพื่อเป็นการพุ่งไปโจมตีครับผมโอเคจัดไปโยโยอุ้ย โยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มึงยังจะสู้กันอยู่เลยไม่ใช่เหรอมันนี่มาลุมกูละโย โยโยโยโอ้ย กดหลบไม่ทันนี่เอ้ยนี่นี่นี่ไอ้โจรกระจอก เอ้ย
Tricks, are we?
โจรพวกนี้มาจากประเทศรัสเซียเหรอ เฮ้ยเชี่ยสไปเดอร์แมนชุดขาดละโคตรเร็วเลย เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ ย่อ ย่อ เฮ้ยเดี๋ยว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 เริ่มเริ่มเริ่ม F เว็บเครส
We're all better off if no one gets their hands on that ammo.
อืม พันเชือกพันใยไว้
Away while you can still walk.
If I focus, maybe I can sense where the other ammo crates are.
อ่ะ นี่กู ไม่สนใจพวก มึงด้วยอ่ะ โอ้เจ้า โอ้ยกูจะไปไหนของกูเนี่ย โยโย โย
Service here's terrible.
โยเฮ้ยโยโย โย
Demand to speak to your manager.
โย โยเฮ้ยหลบได้นะ
Don't worry, he'll find you.
โอ้ใครเขาทักมาวะ โยโยโยเ ฮ้ย
Did you just expect me to stand there?
โย โยโยเฮ้ยโย
Not this time, pal.
โย เฮ้ยเฮ้ย เลือดกูจะหมดแล้วใจเย็นน่ะ เลือดแดงแล้วนะ ย่อเข่าพญาลมนี่ส้นตีนพญาไฟ นี
This is why they never invite me to gang wars.
่
I ruin all their fun.
โอ้จริงเราไม่ต้องต่อยก็ได้นี่หว่า ห้องบอสเหรอ เฮ้ยอะไร กัน
Oh, you must be Schultz.
เฮ้ยยูคือ เช่าเหรอ
Your goon said you were ugly, but whoa! <laughs> He was being charitable.
Think you can take me, huh, freak?
ขอบใจ
Well, I'm not gonna make it easy for you.
เอ้าเฮียละ อาจจะฮู้หลบได้นะ โยโหโคเท่ เอ้าชุดมึงไม่ขาดเห รอ
Come on, all your friends did.
โอ้ คอมอน เพื่อน
You just bought yourself a ticket to hell!
คลิกขวาหลบ
Oh no, I'm so scared!
อ๋อ no กูโคตรกลัวมึงเลยว่ะ
Not.
You're gonna pay for that, bug!
ย่อ ย่อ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 เกี่ยวคอเฮอริเคนนาร่า ย่อ อะไรวะตายแล้วเหรอ มันตายง่ายจังวะ เออ เออ
I'm begging you, man. Look, don't kill me like the others.
เออ
Huh? We can make a deal.
Others?
Yeah, I got money, guns.
Others ฉัน มีเงินแกต้องการอะไรบอกฉันมาได้
Just tell me what you need.
I hear you do business with this guy.
แกเห็น ไอ้คนนี้ไหม
Sure.
เออ
What do you want to know?
จะจะรู้ไปทำไมอ่ะ เอา finish เลยแล้วกันนะขี้เกียจฟังหรือยังไงดีฟังก่อนก็ได้ปะ
The tattoo. What does it mean?
มีรอยสัก หมายความว่าไง
It's a gang thing.
อ๋อมันคือมันคือ
There aren't any gangs using that symbol.
แก๊งกัน อะ เป็น สัญลักษณ์เหรอ
Only a few people have it. It means he's a specialist. A guy who can get you anything you want for the right price. And he'll kill anyone who gets in his way, huh?
อืม
Yeah.
เจี้ย
I already knew that.
Tell me about the gang บอกอะไรเกี่ยวกับ แก๊งมา
Why can't you and the Russians play nice? Huh?
ไม่
Are you kidding? After what they've been doing to our people, then my guys feel like uh, they have to escalate. You know, it's bad for business.
บางทีผมก็ ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับผมนะ
What are you gonna do, huh?
ขออภัยด้วย
Stop it, and you're gonna tell me how.
I'm not sure you can. You ask me, it's gonna get a lot worse before it gets better, huh?
ฉันไม่ชัวร์ นะที่ ถามมาเนี่ ย โอ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนงงครับผม ฮะ เบดคิว
Who's the man in the picture, huh?
I, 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 Carradine. I don't know if that's his real name, huh? He sells guns without those annoying background checks.
Where do you meet him?
I mean, it's different each time.
อืม
You put the word out, you want to make a deal, he calls. Always on a disposable cell phone. I, he's a real paranoid fella, you know? Yeah, yeah, yeah. I, yeah, he must have a guilty conscience. I, uh,
เอ้ย แกะไม่ออกดิ
come on, we got a deal?
Come on
Huh?
เฮ้ยสไปเดอร์แมนของขึ้น finish convert เลย
You want the guy in the picture, huh? Look for a gun dealer in Alphabet City.
What the guy in the picture แก ต้องการเจอคนในรูปเห รอ
Okay, he goes by Carradine. I think I got his latest number here in my phone. I,
Wait, don't!
I,
โอ้
Stupid! I was so desperate for answers, I let him play me like an amateur!
ไอ้เจ้าโง่เว้ย หายไปไหนแล้วโถยบ้าเอ้ย กูว่าคุยกับมันเยอะไป ฮ่า เออ มาฉากนี้จะทำไงต่อ น่าตัดมาตรงนี้ครับ ผม
Like Captain Stacy used to say, use the little fish to catch the big ones.
กัปตันสเตซี่ อ๋อ ตรงนี้ up skill ได้แล้วเหรอ อืมไหนวะ อ๋อนี่เหรอ มันไม่พอจะไป up อะไรอ่ะ เอานี้ก็ได้ปะ นี่เหลือห้าร้อยละ โอเค เดี๋ยวเราไป จุดส้มๆเลยนะครับผม ทำไมเมืองเป็นดินน้ำมันอย่างนี้วะเนี่ย
Bad guys love to use burner cell phones that can't be traced.
ย่อ
But if I find the transmission tower,
เอ้ ยย่อ
I can tap into it and hear what they say.
เอาเลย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  ขึ้นมาขึ้นมาวิ่งขึ้นไปสไปเดอร์แมนต้องทำได้ย่อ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  วู้ฮู้ ย่อ
Impressive security measures. I can't hack the cell tower until I shut them down.
อื ม ฉันต้อง
I'm still not sure how that weird tingling sometimes works, but hopefully it'll show up to help me find them.
ฉันสามารถแฮกอะไรก็ได้อะไรวะ อืมกดทีเพื่อสแกนหาว้าว เจอแล้วให้เราไปทำลายเหรอ เนาะ เฮ้ย วางมา เฮ้ย อะไรข้างล่างน่ะ
Whew, nice.
ว้าว nice โอเค จุดต่อไป วางระเบิดไปครับผม อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีไอ้ฟ้าฟ้าเหมือนกัน เมื่อกี้เจอกล่องอะไรสักอย่าง โอ้ย ข้างหน้าเลย โอ้ย โอ้ย
Okay, Alphabet City, talk to me.
โอเค อืม ไอ้รูปหมัดนี่ก็น่าจะเป็นพวกอาชญากรรมนะครับผม มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับผม แต่เรายังไม่สนใจดีกว่านะ สนใจ mission หลักก่อน ให้เราไปช่วยคนเหรอ เฮ้ย เฮ้ยจ่อ น่าจะให้เราไปช่วยคน
No more without some punk from another crew taking a shot at you.
โอ้
That could be Carradine. Time for old Spidey to go clubbing.
ย่อ
That's not Carradine. But whoever he is, I can't let him put more guns on the street.
อืม
The spider!
ขนอาวุธกันอยู่เหรอ เฮ้ย ไอ้สไปเดอร์
Ah, never mind. Let's fight.
เฮ้ย ย่อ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 โอ้ย นี่กูหลบได้นะ มาสองเหรอ นี่ ย่อเจ้าฮู้ย่อย่อ นี่ นี่ ออกไปกิน นี่ เฮ้ย มาสองอีกแล้ว นี่ ชนกันซะ ไอ้เม่ง นี่ เออย่อย่อย่อ หมื่นแล้วเหรอ กด F finisher ได้ครับผม ย่อย่อ เฮ้ย อันนี้ก็มึนแล้ว อันนี้ก็มึน ถ้ามันมีไอ้มึนๆบนหัวนี่แบบ เราสามารถ finisher ได้
The evidence. I'll buy him a drink. A Molotov
เฮ้ย เอา Molotov ไปกิน ฮะ ไอ้บ้าเอ้ย พวกบ้านี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
Let those people burn.
ช่วยด้วย เดี๋ยวใครวิ่งมาเนี่ย เหมือนเกวนสเตซี่เลยอะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นนางเอก กดทีเพื่อสแกนหา อ๋อ นั่นไง บันไดนี่มันมีไฟครับผม เราไปไม่ได้ ย่อ ขึ้นไปอีกเหรอ โอเค ทำลายประตูลงมา โอ้ร้อน
My glasses are all fogged up.
ช่วยด้วย ผมมาช่วยคุณแล้ว เอ้ยทำไมไอ้ลุงนี่มันคุ้นๆวะ เอ้ยนี่มันลุงสแตนลีย์นี่หว่า
Boy, much obliged, Spidey.
โอ้เยี่ยมมาก
Hey, how'd you like me to call the Daily Bugle <laughs> and tell them that Jameson
Hey. เลยนี่คุณสแตนลีย์นี่หว่า มีอยู่ในเกมด้วยครับผม
Gonna stop you.
โคตรสุดยอดเลย
So long.
<laughs> สไปเดอร์แมนเราชุดขาด
I should head over to the comic stand and check in on
กด V เพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ เอาไปจุดต่อไปเลยครับผม ไม่รีรอ ยออู้อ้าวโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ย่อ มาละ คลิกขวาเพื่อเข้า comic stand เหรอ น่าจะเป็นบ้านของลุงสแตนลีย์นะครับผม อ่าเปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวคนรู้ว่าเป็นสไปเดอร์แมน
Peter?
เฮ้ยปี เตอร์
Hey, Stan.
Oh, welcome back, True Believer.
เฮ้ยส แตน ยินดีต้อนรับกลับนะ
Gosh, I haven't seen you in the store since...
เอ อฉันเชื่อว่านายจะต้องกลับมาเห็นที่นี่อีก ทีนึง
I can't say it enough. I'm so sorry about your Uncle Ben.
ฉันไม่สามารถบอกได้ ฉันขอโทษ นะ เกี่ยวกับปู่ของ นายนะ
Oh, he was a good man.
ลุงเบนของนาย นะ
He was the best.
เขาเป็นคนดีมาก
Thanks. Thanks.
ขอบคุณ ฉันก็จำได้
I was just remembering how we used to come in together. After the mess I made house-sitting for you, I felt kind of bad.
ฉันเคยมากับเขาด้วยกันที่นี่เนี่ย
Oh, water under the bridge. Hey, can't I get you anything? Some Merry Marvel mayhem to get the old pulse pounding?
อืม Marvel Mayhem
Nah, I was just passing by, but I'll come back.
น่ะ ฉันต้องไปแล้วแหละ
Well, enough said.
ฉันจะกลับมา
Anytime you need inspiration, I'll be right here.
เออ โอเค สแตนลีย์ก็คงจะอยู่ที่นี่แหละมั้ง จากต่อจากนี้สแตนลีย์ก็คงจะอยู่ที่นี่ต่อไป นี่ก็เป็น figure ของเรานะครับผมที่เราไปเจอมาได้ นี่ก็เป็น หนังสือเหรอ หนังสือ comic book เหรอ อันนี้ก็คืออะไรครับ รูปภาพเหรอ นี่ตู้ม้าครับผม เอ้ย ตู้เกม สไปเดอร์แมนด้วยนะเฮียตู้เกม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
So, my old enemy, we meet again.
The Amazing Spider-Man ด้วยนะ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวเดินดูหน่อยสิ
Ah,
โอ
someone beat my high score?
้หนังสือ
I can't let that stand.
เงียบ ไอ้ทองทองนี่น่าจะยังหามาไม่ได้มั้งครับ โอ้ข้างหลังก็มี โมเดล หนังสือ ตู้กาชา อะไร
Come to Papa.
อ๋อ แต้มเหรอ เสื้อครับ ผมอ๋อ
Sure, I've had crooks try to rob me.
ไปได้ไหมเนี่ย
Hey, I just give 'em my stare and I say, go ahead, punks.
เข้าไม่ได้
Make Stan's day.
โอเค เดี๋ยวมา ใหม่นะครับผม
They run out crying.
ลุงสแตน ลีย์แล้วเจอกัน
Well, I think it's crying. <laughs> Could be laughing, but the
พูดไม่หยุดเลยว่ะลุงสแตนลีย์ อ๋อ
So I says to him, one, meat lovers. Okay, in what world does meat lovers mean mushrooms?
So I said to him.
Yeah, way. And I'm like, nuh-uh.
อื ม
And she's all like, yeah, it's so true.
ย่อวิดพื้นวิดพื้นวิดพื้นรอเลยครับผม
This is Carradine. What do you need?
เหมือนจะต้องรอคำตอบจากไอ
Oh, man.
ไอของเนี้ย
It's getting crazy out there, you know what I'm saying? We need some serious boomstick, and they say you're the guy that can make that happen. Alley behind Nuno's bar, two hours.
boomstick เห รอ Two hours อ๋ออะไรครับเนี่ย Character Upgrade เกิดอะไรขึ้นครับผม อ๋อ มีอันนี้ skill ใหม่เหรอ แล้วไงอ่ะ อัพสิครับ มันจะช่วยอะไรวะ มา
My life is so weird.
เดี๋ยวเล่นอย่างนี้สัก สัก mission หนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับผมอ่ะตามจุดสีส้มครับผมนะย่ออ๋ออ๋อเดี๋ยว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 เย้โคตรเท่สไปเดอร์แมนโยโยโยอ๋อ มาสอดแนมเหรอ
Wait, you gonna count that? I thought we had trust.
อ๋อ แกจะนับเห รอ
You're funny.
ฮะ
Hey, what's that?
เฮ้ย นั่นน่ะคืออะไรอ่ะ หยุดนะ ไอคนนี้เปล่าวะที่เป็นคนฆ่าลุงเบน มาเลยไอ้หนู
Move over!
ขยับไปขยับไป
Hostage. Not good.
ไปเลยพวกน่าช่วย คนในรถนะครับผม
No way am I letting you kill anyone else.
เอ้ยนี่โคตรเท่สไปเดอร์แมน help me อ๋อ คลิกขวาเอ้ย
Shut up or I'll shut you up!
โหเกือบ นะ
Calm her down, damn it! I swear I will kill the both of you!
ดึงออกมาผม เออคลิก ซ้าย
I know, Uncle Ben.
ไป
Hostage comes first.
เราต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนฆ่าลุงเบน กด คิวดึง โอเคครับ ช่วยคุณผู้หญิงออกมา คลิกซ้ายรัวๆย่อไปกันเลยวู้ฮู้
You okay?
คุณโอเคไหม
Get that psycho!
ตามมันไป ตาม มันไป
If I don't find Carradine soon, I'll lose him. I promise, Uncle Ben. I promise he won't get away this time.
โอเค ที่เดิมไหมเนี่ย มาขับรถวนที่เดิมเหรอ อ้าวไปรถเละซะละมันก็เป็น killer อ้าวคนนี้เป็น คนฆ่าลุงเบนเหรอ
Can't have gotten far.
<laughs> ดูเลือดเลย เฮ้ย เฮ้ย มีสักรูปดาว ซี เค ด้วย เฮ้ย
My God.
โอ้พระเจ้า ฮัลโหล
nine one one, what is your emergency?
เก้าหนึ่งหนึ่งมีอะไรช่วยไหม
I need to report a dead body.
เจอศพคนหนึ่ง ซีคาเมล่าโอ้ถ่ายรูปนี้เหรอ ถ่าย รูป ซีเคไว้
Couldn't ask for a better picture.
น่าจะเป็นแก๊งของมันนะครับผมนะ
Gotta move faster.
อืม โอเคครับ ผมเดี๋ยวเรามาต่อกัน
Aunt May's gonna hear about this sooner or later.
part หน้าดีกว่านะครับผมนะผมว่า part นี้
And I don't want her to be alone when she does.
เราควรจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ Goodbye see you again.